สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับ ตอนที่หนึ่ง พี สองครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในวันนี้จะเรียนเกี่ยวกับ relation นะครับ เรื่องความสัมพันธ์นะครับ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B นะครับได้ตัวนึงครับ R เป็นความสัมพันธ์ในเซต A นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์นะครับนะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สี่ถึงหก ครับ บทนิยามที่หนึ่งครับ ความสัมพันธ์ relation คือเซตของคู่อันดับ เซตของคู่อันดับเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับ เซต R นะครับ เป็นความสัมพันธ์ก็ต่อเมื่อ เราใช้ตัว R นะครับ เซต R เป็นความสัมพันธ์ก็ต่อเมื่อ x เป็นสมาชิกของเซต R แล้ว x เป็นคู่อันดับนะครับ ต่อไปบทนิยามที่สองครับ ความสัมพันธ์จากเซต A ไปเซต B นะครับกำหนดให้ A B แทนเซตใดๆนะครับ เซต R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ R เนี่ยตัวเนี้ยเป็นสับเซตของ A คูณ B นะครับ ตัวอย่างครับของความสัมพันธ์เห็นไหมฮะข้อหนึ่ง R เท่ากับเซต ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ห้า นี่คือเซตคู่ดับ เซตคู่ดับก็เรียกว่าความสัมพันธ์นะครับสัญลักษณ์ใช้ตัว R นะครับ ข้อสอง R เท่ากับเซตคู่ดับ A B คู่ดับ C D คู่ดับ E F คู่ดับ G H มีสี่คู่ดับก็มีความสัมพันธ์ ข้อสามเซตครูนักเรียนนะครับ ข้อสี่เซตว่าง เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตทั้งเซตว่างก็เป็นความสัมพันธ์เช่นกันนะครับ ความสัมพันธ์จาก A ไป B ข้อหนึ่งครับ A คูณ B เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B เพราะ A คูณ B มีสับเซตของ A คูณ B เพื่อง่ายตัวเป็นมันเองเป็นสับเซตของตัวมันเองนะครับ ข้อสองเซตว่าง ข้อสองเซตว่างเป็นสับเซตเป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B เพราะเซตว่างเป็นสับเซตของ A คูณ B นะครับ ข้อสามกำหนดให้ A B เป็นเซตจำกัด สมาชิกในเซต A เท่ากับ A ตัวนะจำนวน A ตัว สมาชิกในเซต B มีทั้งหมด B ตัว แล้วจะได้จำนวนสมาชิกของ A คูณ B ก็คือเอา A กับ B มาคูณกันนี่ครับกำหนดให้เซต A คือเซตสอง สาม สี่ มีสมาชิกสามตัว เซต B มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสมาชิกห้าตัว จงเขียนความสัมพันธ์มากกว่าเงื่อนไขมากกว่าจาก A ไป B ก็หมายความว่าสมาชิกในเซต A ต้องมากกว่าสมาชิกในเซต B นะครับ ขั้นแรกก่อนคุณหา A คูณ B ก่อนนะ A คูณ B ผลคูณคาร์เทเชียนนะครับ A สองจับ B ได้ห้าตัว สองจับศูนย์จับหนึ่งจับสองจับสามจับสี่ได้ห้าตัว สามจับเซต B ได้ห้า ห้าคู่อันดับนะครับ สี่จับนี่ได้อีกห้าตัวก็เป็นทั้งหมดสิบห้าตัวหรือสามคูณห้า สิบห้าอันนี้มีสาม สามตัว อันนี้มีห้าตัว สาม ห้า สิบห้า มีสิบห้าคู่อันดับที่เราจะได้ครับอ่า นี่ครับ A คูณ B เราเริ่มครับสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ทันนะครับไม่งงนะแล้วก็ไล่สาม ศูนย์จนกระทั่งถึงสี่ สี่เป็นทั้งหมดสิบห้าคู่อันดับ จงเขียนความสัมพันธ์มากกว่าจาก A ไป B A มากกว่า B ครับเราก็ดูตรงนี้ครับจากนี้ นี่ครับ A คือตัวหน้านะครับสองมากกว่าศูนย์จริงครับ สอง หนึ่ง สองมากกว่าหนึ่งจริงครับ สอง สองไม่ได้นี่ตัดทิ้งครับไม่เอาครับ สอง สามไม่ได้ไม่เอาครับ สอง สี่ไม่เอา สาม ศูนย์ได้ครับ สาม หนึ่งได้ สาม สองได้สาม สามไม่เอาครับ สาม สี่ไม่ได้ สี่ ศูนย์ได้ สี่ หนึ่งได้ สี่ สองได้ สี่ สามได้ สี่ สี่ไม่ได้ นี่คือเงื่อนไขความสัมพันธ์นะครับ มากกว่าจาก A ไป B นะครับจาก A ไป B ให้คำตอบที่เราได้คือนี่ครับ นะ เซตสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สามก็มาจาก A คูณ B นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเงื่อนไขที่หนึ่งได้นะครับต่อไปข้อสองครับจงเขียนความสัมพันธ์จาก ความสัมพันธ์มากกว่าจาก B ไป A B ไป A เริ่มจากเซต B ครับศูนย์จับสอง ศูนย์จับสาม ศูนย์จับสี่นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ต่อไปก็หนึ่งจับสอง หนึ่งจับสาม หนึ่งจับสี่ไม่งงนะครับ มีทั้งหมดสิบห้าคู่อันดับเช่นกันนะครับ จงเขียนความสัมพันธ์มากกว่าจาก B ไป A อ่าก็เริ่มครับ ศูนย์มากกว่าสองไม่ได้ครับตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ศูนย์ สี่ไม่ใช่ หนึ่ง สองไม่ได้ หนึ่ง สามก็ไม่ได้ หนึ่ง สี่ไม่ได้ สอง สองไม่ได้ สอง สามไม่ได้โอ้นี่ไม่ได้ครับ สอง สี่ไม่ได้ สาม สองได้ครับจาก B ไป A สาม สองได้ สาม สามไม่ได้ สาม สี่ไม่ได้ สี่ สองได้ สี่ สามได้ สี่ สี่ไม่ได้ ข้อสรุปว่าข้อนี้มีแค่ สามคู่สามคู่อันดับครับดูข้อสองนะครับ นี่ครับเซตสาม สองเห็นไหมครับเซตสาม สองเซตสี่ สองและเซตสี่ สาม โอเคนะครับได้นะครับ ต่อไปข้อสามครับจงเขียนความสัมพันธ์หาลงตัวนะครับจากเซต A ไป B เซต B ครับหาลงตัวก็หมายความว่าสมาชิกเซต A หารสมาชิกเซต B ได้ลงตัวนะครับอ่าครูหามาแล้ว A คูณ B เหมือนเดิมครับที่เราได้มาทั้งหมดสิบห้าคู่อันดับเราก็เริ่มครับ สองหารศูนย์ได้ครับ สองหารหนึ่งไม่ได้นะครับตัดทิ้งสองหารสองได้ สองหารสามไม่ได้ สองหารสี่ได้ สามหารศูนย์ได้ครับ สามหารหนึ่งไม่ได้ สามหารสองไม่ได้ สามหารสามได้ สามหารสี่ไม่ได้สี่หารศูนย์ได้ สี่หารหนึ่งไม่ได้ สี่หารสองไม่ได้สี่หารสามไม่ได้สี่หารสี่ได้ครับ อ่าเพราะนั้นก็ได้ทั้งหมด ได้เซตออกมาเป็นคู่อันดับทั้งหมดกี่คู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่อันดับ ข้อสามนะครับ นี่ครับ ข้อสาม ความสัมพันธ์เท่ากับเซตนะครับคู่อันดับสอง ศูนย์คู่อันดับสอง สองคู่อันดับสอง สี่คู่อันดับสาม ศูนย์ สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ สี่นะครับโอเคนะครับสี่ครับจงเขียนความสัมพันธ์หารลงตัวจากเซต B ไปเซต A จาก B ไป A นะครับเอา B ขึ้นก่อนนะครับนี่ครับศูนย์ สอง ศูนย์ สามไปได้เลยครับเงื่อนไข B ไป A หารลงตัวเราก็เริ่มครับ ศูนย์หารสองเอาศูนย์ไปหารไม่ได้นะครับตรงนี้ตัดทิ้งเลยครับ หนึ่งหารสองได้ครับหนึ่งหารสามได้ครับหนึ่งหารสี่ได้ครับสองหารสองได้สองหารสามไม่ได้ สองหารสี่ได้ สามหารสองไม่ได้ สามหารสามได้สามหารสี่ไม่ได้ สี่หารสองไม่ได้สี่หารสามไม่ได้สี่หารสี่ได้นี่ครับ พันก็ได้เซตคู่อันดับที่เกิดขึ้นข้อสี่นะครับ เซตหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง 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 สี่ สาม สาม สี่ สี่นะครับนี่คือความสัมพันธ์นะครับ ที่มีเงื่อนไขนะครับ จากสี่ข้อนะครับทำได้นะครับ ตัวอย่างต่อไปครับกำหนดให้ z แทนจำนวนเต็มนะครับ n แทนจำนวนนับนะครับ และความสัมพันธ์จาก z ไป n นะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้ ให้ความสัมพันธ์คือเซต r เท่ากับเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก z คูณ n นะครับโดยที่ y เท่ากับ absolute x อ่าเราก็เริ่มข้อแรกก่อนนะ y กับ absolute x ข้อหนึ่งครับ นี่ครับ คำตอบได้เลยครับเหตุผลเพราะอะไรครับ ไว้นิดนึงนะครับ y เท่ากับ absolute x คราวนี้ x คือจำนวนเต็ม จำนวนเต็มมีทั้งบวกลบแล้วก็ศูนย์นะครับแทนลงไปคำตอบอยู่ในค่าสมมุติถอดมาได้ค่าบวกเสมอ ท่าน x เป็นอ่าลบสามก็ลบสามนะ y ได้สาม นะครับเห็นไหมครับ ถ้า x เป็นลบเก้า y ก็ได้เก้า นะครับ ถ้า x เป็นศูนย์ ค่าสมมุติศูนย์ก็ได้ศูนย์นี่ครับ ไม่งงนะครับ ถ้า x เป็น ค่าบวก y ก็ได้ค่าบวกครับได้เจ็ด ค่าสมมุติเจ็ดก็ได้เจ็ดโอเคไหมครับพูดว่า จำนวนเต็ม ลบอยู่ในค่าสมมุติถอดมาได้จำนวนเต็มบวกนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายลบสามก็ได้สามลบสองได้สองลบหนึ่งก็ได้หนึ่ง y เป็นหนึ่งนะ x เป็นหนึ่ง y ได้หนึ่ง x เป็นสอง y ได้สอง x เป็นสาม y ได้สามไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับโอเคนะครับตรงนี้ไม่งงนะครับ เซต r เท่ากับเซตคู่อันดับสมาชิก z คูณ n โดยที่ y เท่ากับ x บวกสาม x ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นจำนวนนับ อ่า เราก็เริ่มตัวแรกครับจำนวนนับตัวแรกคือหนึ่งถูกไหมครับฉะนั้น x เป็นลบสามลบสามบวกสามได้ศูนย์ไม่ได้ครับนั้นต้องใช้นี่ครับ y เท่ากับ ตัวอะไรสักอย่างแล้วบวกกับสามนะครับ อ่าถ้าเราใช้ศูนย์ เอา จำนวนเต็มก่อนถ้าได้ลบสาม บวกสามได้ศูนย์ ศูนย์ไม่ให้จำนวนนับครับนั้นตัดทิ้งครับ อันใหม่ครับ ถ้าใช้ลบสี่ ลบสี่บวกสามได้เลยครับได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบไม่ให้จำนวนนับครับนั้นตัดทิ้งครับ นั้นตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับลองใช้ใหม่ครับ ลบสองนะครับเริ่มจากลบสองบวกสาม ได้หนึ่ง หนึ่งเป็นจำนวนนับครับอันนี้ได้ครับเริ่มแล้วก็ได้ครับตอบคือ ลบสองแล้วก็ลบหนึ่ง นี่ครับเริ่มจากลบสองนะ ได้สอง คูณเรียงลำดับมานะครับ ศูนย์ นี่ครับ ทันไหมครับอย่างนี้ได้คำตอบมา อ่าก็สรุปว่าเราได้เซตนี้ออกมาครับ นี่ครับลบสอง หนึ่งแทน x ลบสอง y ได้หนึ่ง แทน x ลบหนึ่ง y ได้สองตามนี้ครับแทน x ได้ศูนย์ y ได้สามแทน x ได้หนึ่ง y ได้สี่ไปเรื่อยๆครับไม่สิ้นสุดนั่นเองครับแต่เริ่มต้นที่ลบสอง x เริ่มจากลบสองนะครับ สังเกตนะครับผลลัพธ์ที่ได้นี้ค่า y ต้องเป็นจำนวนนับนะครับจำนวนนับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะก็พูดง่ายคือจำนวนเต็มบวกนั่นเองจำนวนนับ โอเคครับ เซต นะครับคู่ดับ x y เป็นสมาชิก z คูณ n โดยที่ y เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งคือผลลัพธ์ค่า y ต้องได้จำนวนนับนั้นนักเรียนสังเกตครับ ถ้าแทน x ได้ศูนย์ ค่า y ลบหนึ่งไม่ได้ครับ ถ้าแทน x ได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ก็ไม่ได้ครับ ถูกไหมครับถ้าแทน x ได้เริ่มเริ่มเริ่มจากเลข สองนะครับเลขสองแล้วก็ลบสอง สอง สองเป็นสี่ สี่ลบหนึ่งได้สามทันไหมครับอันเริ่มจากเอาค่าบวกก่อนก็คือเริ่มจากเลข x เป็นสอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดส่วนทางซ้ายคือลบสองลบสี่ลบหกลบสามลบ ลบสองลบสามลบสี่ลงไปเรื่อยๆพอยกกำลังสองได้ค่าบวกครับงั้นคำตอบที่ได้คือ นี่ครับ ถ้าแทนลบสามนะลบสามลบสามลบสองได้เก้า เก้าลบหนึ่งได้แปดเห็นไหมครับ ถ้าแทนได้ลบสองลบสองลบสองได้สี่ สี่ลบหนึ่งได้สามนะครับมีทั้งบวกลบให้สังเกตครับ ต่อไปบทนิยามครับเซต R เป็นความสัมพันธ์ในเซต A นะครับ เป็นความสัมพันธ์ในเซต A ก็ต่อเมื่อ R เป็นสับเซตของ A คูณ A นะครับไอความสัมพันธ์ตัวเนี้ย R เนี่ยต้องเป็นสับเซต A คูณ A เราจะเรียกว่า เป็นความสัมพันธ์ในเซต A นะครับ ตัวอย่างครับ ให้เซต A คือเซตลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองมีสมาชิกห้าตัวนะครับ และกำหนดความสัมพันธ์ในเซต A โดยมีเงื่อนไขดังนี้ ข้อหนึ่ง เซต R เท่ากับเซตคู่กับ x y เป็นสมาชิก A คูณ A โดยที่ y เท่ากับ x บวกหนึ่งนะครับ นักเรียนก็แทน x ด้วยนะครับลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองค่า y ที่ได้ก็ต้องอยู่ใน A คือลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองเหมือนกันอยู่นอกเหนือไม่นี่ไม่ได้นะครับอ่าเราก็เริ่มครับ นี่ครับ ครูแทน x ลบสองก่อนลบสองบวกหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งอยู่ใน A ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นคู่ดับได้ได้คือ x ลบสอง y ลบหนึ่งได้ อันที่สอง x เป็นลบหนึ่งนี่ครับ x เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์อยู่ในนี้ครับก็ได้ครับเพราะฉะนั้นคู่ดับได้ลบหนึ่ง ศูนย์ ต่อไปแทน x ด้วยศูนย์ครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่า y เป็นหนึ่งก็ได้ครับก็อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นคู่ดับศูนย์ หนึ่งได้ ต่อไปแทน y ด้วยแทน x ด้วยหนึ่งแทน x ด้วยหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองก็อยู่ในเซตนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่ดับหนึ่ง สองได้ ต่อไปแทน x ด้วย แทน x ด้วยสองครับ สองบวกหนึ่งได้สาม สามไม่ได้อยู่ในนี้ครับมันไม่เอานะครับโอเคนะครับโอเคนั้นได้ทั้งหมดสี่คู่ดับคือครับ ก็ได้ความสัมพันธ์คือเซตคู่ดับลบสองลบหนึ่งคู่ดับลบหนึ่งศูนย์คู่ดับศูนย์หนึ่งคู่ดับหนึ่งสอง มีสมาชิกสี่คู่ดับนะครับโอเคนะครับเงื่อนไขที่หนึ่งครับ ต่อไปเงื่อนไขที่สองครับ เซตคู่ดับ x y เป็นสมาชิก a คูณ a โดยที่ x เป็นจำนวนคี่ และ y เป็นจำนวนคี่ จำนวนคี่ในเซต A ก็มีอะไรครับลบหนึ่งกับหนึ่ง จำนวนคู่ใน จำนวนคู่ y จำนวนคู่ในเซต A ก็คือลบสอง ศูนย์แล้วก็สองถูกไหมครับอ่าเราก็เขียนเลยครับได้คำตอบมานี้ครับ x เป็นจำนวนคี่คือลบหนึ่งกับหนึ่ง y เป็นจำนวนคู่คือลบสอง ศูนย์แล้วก็สองเราก็จับเลยครับได้เลยครับ ลบหนึ่งกับลบสองจับเลยครับคี่คู่ถูกไหมครับคี่คู่ ลบหนึ่งกับศูนย์คี่คู่ ลบหนึ่งกับสองคี่คู่ต่อไปหนึ่งบ้างหนึ่งกับลบสอง หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งกับสองมีทั้งหมดหกคู่อันดับครับ อ่ะดูตัวอย่างครับจงเขียนความสัมพันธ์ต่อไปในรูปแจกแจงสมาชิกนะครับ ให้เซต R นะครับเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก n คูณ n นะฮะนี่นะครับ n คูณ n โดยที่ y เท่ากับ x ส่วนสาม x หารด้วยสามนั่นเองครับ n คือจำนวนนับนะครับพูดง่าย x ต้องเป็นจำนวนนับ y เป็นจำนวนนับนะครับเราดูตัวข้อแรกครับวิธีทำครับ x กับหนึ่ง สอง สาม y หนึ่ง สอง สามนะครับแทน x ได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สามไม่ได้แทน x ได้สอง สอง สามไม่ได้ต้องแทน x ได้เลขแหละครับสามครับอ่า x เป็นสาม y ได้หนึ่งนะครับ แทน x ได้สาม y ได้หนึ่งนั้นคู่ได้คู่ดับตัวแรกคือสาม หนึ่งนะครับต่อไปแทน x ต้องแทนได้หกครับ x ได้หก y ได้สองต่อไปแทน x ได้เก้าเรารู้นะ เก้าหารได้สามได้สามต่อไปแทน x ได้สิบสองไล่ไปเรื่อยๆครับไม่สิ้นสุดครับถ้าคำตอบที่ได้คือ r เท่ากับเซตคู่ดับสาม หนึ่ง หก สอง เก้า สาม สิบสอง สี่ไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนะครับ ต่อไปข้อสองครับ r เท่ากับเซต คู่ดับ x y เป็นสมาชิก z คูณ z z คือนี่คือจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม คูณจำนวนเต็มโดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งนี่คือสมการวงกลมครับ ลองคิดง่ายๆแทน x ที่ศูนย์ครับศูนย์ยกกำลังสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกอะไรครับก็ต้องบวกหนึ่งเพราะฉะนั้น y ก็คือหนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งงั้น y มีทั้งบวกลบใช้ y ได้หนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งนะครับแล้วก็สลับกันครับ ให้ y เป็นศูนย์บ้าง y เป็นศูนย์บ้าง x ก็เป็นหนึ่งลบหนึ่งมันก็ได้คำตอบนี้ครับ ถ้าใช้ x เป็นศูนย์ y ได้หนึ่งถูกไหมครับ y หนึ่งใกล้ศูนย์ หนึ่ง เหมือนเดิมแทนค่า y ได้ลบหนึ่งเมื่อ x เป็นศูนย์ x ศูนย์ y ลบหนึ่งคำตอบก็ได้ศูนย์ลบหนึ่งถูกไหมครับไม่งงนะเพราะ x กำลังศูนย์กำลังสองได้ ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะครับบวกกันก็ได้หนึ่งออกมาตอนนี้ไม่งงนะครับต่อไปครับสลับกันบ้างครับให้ให้ x เป็นหนึ่งบ้าง y เป็นศูนย์ครับงั้นคู่ดับหนึ่ง ศูนย์ก็ได้ x เป็นลบหนึ่ง y ก็ได้ศูนย์ถูกไหมครับให้คำตอบได้มีสี่คู่อันดับครับ r เท่ากับเซตคู่ดับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ ตรงนี้ผ่านนะครับได้นะครับต่อไปเงื่อนไขที่สามครับ r เท่ากับเซตคู่ดับ x y เป็นสมาชิกจำนวนนับคูณจำนวนนับโดยที่ y เท่ากับ square root x พูดง่ายๆว่าเราจะแทนค่า x ได้ต่อเมื่อ x ต้องเป็นค่าจำนวนบวกเท่านั้นนะครับจำนวนบวกนั้นแทน x ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ครับแต่แทนแล้วแทนแล้วถอดรูทได้รูทที่ถอดได้ต้องเป็นจำนวนนับด้วยฉะนั้นตัวแรกก็ต้องเป็นเลขสี่ถูกไหมครับ รูทสี่ถอดได้สองแล้วก็เริ่มครับ นี่ครับ x เป็นสี่รูทสี่ถอดได้สองเพราะฉะนั้นคู่ดับแรกคือสี่ สอง ต่อไปก็ เก้าครับถูกไหม x เป็นเก้า ถอดมาได้สามอันนี้ x เท่ากับเก้า y ได้สาม ต่อไปเก้า สิบหกถูกไหมครับว่า x เป็นสิบหก y ได้สี่ ถ้าต่อไปก็ x เป็นยี่สิบห้า y ได้ห้านั่นเองครับ หาคำตอบ r กับเซตคู่ดับสี่ สอง เก้า สาม สิบหก สี่ไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดนั่นเอง โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างเกรดข้อหนึ่งถ้าคู่ดับ x y เป็นสมาชิกของเซตความสัมพันธ์นะครับ r นะครับ แล้วสามารถเขียนแทนด้วย x r y นะครับ x r y อ่านว่า x มีความสัมพันธ์ r กับ y นะครับ ข้อสองถ้าคู่ดับ x y ไม่ใช่สมาชิกของความสัมพันธ์ r แล้วสามารถเขียนแทนด้วย x ไม่มีความสัมพันธ์ r กับ y เนี่ย x แล้ว r แล้วขีดนะขีดนะครับ อ่านว่า x ไม่มีความสัมพันธ์ r กับ y นะครับ ข้อสามถ้า r เป็นความสัมพันธ์จาก a ไป b เราสามารถเขียนในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไขได้ดังนี้ครับ r เท่ากับเซตคู่ดับ x y เป็นสมาชิก a คูณ b จาก a ไป b โดยที่นี่ครับนี่คือข้อความนะ p p x y เป็นข้อความเงื่อนไขออกมานั่นเองครับอันนี้คือการเขียนรูปแบบบอกเงื่อนไขครับโอเคนะครับได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ